จังหวัดตากนะคะคุณผู้ชมค่ะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยทททสำนักงานตากนะคะเขาจัดทริปท่องเที่ยวตามล่าหาหัวใจที่น้ำตกปิตุโกนะคะที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตากน้ำตกที่สูงที่สุดในประเทศไทยค่ะ นางสาวธมนวันเจริญวงศ์พิสิทธิ์นะคะผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยทททสำนักงานตากค่ะนำคณะสื่อค่ะร่วมทริปสำรวจเส้นทางการท่องเที่ยวจังหวัดตากค่ะเพื่อออกตามล่าหาหัวใจที่น้ำตกปิตุโกนะคะอำเภออุ้มผางจังหวัดตากค่ะน้ำตกที่สูงที่สุดในประเทศไทยนี่เขาว่าอย่างนี้นะคะมีชื่อว่าน้ำตกเปโตลอซูหรือน้ำตกปิปิตุโกนี่แหละค่ะเป็นน้ำตกที่อยู่บนเทือกเขาสามหมื่นในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผางนะคะน้ำตกที่ขึ้นชื่อว่าใหญ่แล้วก็สูงที่สุดในประเทศไทยด้วยความสูงกว่า ห้าร้อย เมตรด้วยการวัดด้วยเครื่อง จี พี เอส นะคะมีความสูงเกือบสองเท่าของตึกใบหยกค่ะ
อืม
เนื่องจากธารน้ำทั้งสองสายเนี่ยไหลลงจากดอยมะม่วง สามหมื่นนะคะมาบรรจบรวมกันเป็นหนึ่งเดียวที่บริเวณหน้าผาสูงจึงทำให้มีลักษณะคล้ายกับรูปหัวใจค่ะซึ่งการเดินทางจากอำเภออุ้มผางจังหวัดตากนะคะก็ใช้เส้นทางถนนสายอุ้มผางบ้านเปิ่งเครื่องระยะเวลา หกสิบ กิโลเมตรใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงนะคะก็จะถึงหมู่บ้านกุยเลอต่อจากนั้นก็เดินเท้าลัดเลาะเข้าไปตามเทือกเขาแล้วก็ลำธารนะคะใช้เวลาอีกประมาณ สอง ชั่วโมงก็จะถึงจุดตั้งแคมป์ค่ะ
ในช่วงเช้าตรู่นะคะ หลังรับประทานอาหารเช้าเสร็จแล้วเนี่ยก็จะออกเดินทางไปที่น้ำตกนะคะ ใช้ระยะเวลาประมาณ สอง ชั่วโมง ก็จะไปถึงน้ำตกปิตุโกลนะคะ น้ำตกที่มีรูปหัวใจแล้วก็สูงที่สุดในประเทศไทย ใกล้กันค่ะก็จะมีจุดชมวิวนะคะ ดอยมะม่วง สามหมื่น เดินไต่ระดับความสูงชัน ระยะทางไปกลับเนี่ยประมาณ สิบ กิโลเมตร ผ่านดงมะพร้าวเต่านะคะ พืชดึกดำบรรพ์ตระกูลปาล์มที่ขึ้นกระจัดกระจายตามไหล่เขานะคะ แล้วก็เดินทางชมวิวทิวทัศน์ทางกว้างไกล ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวนะคะ บนยอดเขาสูงที่สวยงาม มีความสูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เมตรด้วยกันค่ะอืม
ค่ะนี่
สำหรับคนที่ชอบธรรมชาตินะคะ ก็สามารถที่จะเขาเรียกว่าไปพิชิต
ค่ะ
น้ำตกนี้ได้นะ มีระดับความสูงถึง หนึ่งพันหกร้อย เมตรนะคะ สูงกว่าระดับน้ำทะเล แล้วก็ไปตามล่าหัวใจ เป็นน้ำตกที่แบบเป็นรูปหัวใจเหมาะมากๆนะคะ
ใช่
กับการที่จะไปทริปกับคู่รักอะไรแบบนี้หรือใครไม่มีคู่รักก็สามารถที่จะไปกับเพื่อนได้เช่นเดียวกันนะคะ
ถูกต้อง ค่ะ
วันหยุดนี้ถ้าไม่รู้จะไปที่ไหนนะคะ จังหวัดตากเป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางที่ไม่ควรพลาดเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ